สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้สิพาพี่น้องไปขุดแมงกุดจี่เบ้าเด้อค่ะพี่น้องเด้อ นี่พี่น้อง ขุดแล้วแล้วแล้วล่ะพี่น้อง ก็เลยว่าสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนะคะพี่น้อง พู้นน่ะ ลูกบักใหญ่ หน่วยบักใหญ่หนึ่งพี่น้อง มันก็สิมีแม่มันนะคะพี่น้อง แม่มันก็เป็นกุดจี่ตัวใหญ่ใหญ่นะคะพี่น้อง กลิ้งไปกลิ้งมา จากหน่วยน้อยน้อยนะคะพี่น้อง มันก็เป็นหน่วยใหญ่ขึ้นเรื่อยเรื่อยนะคะ นี่ล่ะ มันก็สิมี มีตัวอ่อนมันอยู่ในหั้นนะคะพี่น้อง ตัวอ่อนแมงกุดจี่นะคะพี่น้อง ได้หลายเติบอยู่พี่น้อง ได้ประมาณสิบ สิบ สิบเอ็ดหน่วยนี่ล่ะพี่น้อง อันนี้มันเป็นขี้ดินเด้อพี่น้อง มันกินบ่ได้เด้อ อัน นี่นี่แม่มันน่ะพี่น้อง นี่ล่ะ นี่แม่มันพี่น้อง ก็สิไปแกะเอาลูกมันอยู่ในหั้นนะคะพี่น้อง ไปเฮ็ดกินนะคะ ไปเอาะกินนะคะพี่น้อง ใส่ไข่นะคะ นี่นี่นี่มันเป็นจั่งซี้พี่น้อง นี่ล่ะ ได้ประมาณสิบ สิบเอ็ดหน่วยพี่น้อง